ค่ะ ขณะนี้มาที่วัดปราสาทนะคะแดนอารยธรรม อ่า โบราณพันปีนะคะ ค่ะ
แยกให้มันสวยๆนะฝั่งนี้ด้วย
เทวาลัยพันปีนะคะ
ไกด์พาเที่ยว
อืม
เที่ยวหลักกิโลเดี๋ยวปู่เทพตามไป
สวยมากค่ะ
ฝั่งนี้ก็เหลือนะครับ
ป้าทิพย์ Channel นะคะ พามาเทวาลัยพันปีกับภูเทพกับอัมพล Channel แล้วก็คณะ YouTube นะคะ ค่ะส้มโพ Channel ค่ะ แล้วก็ปู่เทพ ค่ะ สี่ช่อง ค่ะ เทวาลัยพันปีนะคะ ค่ะ ปู่เทพนำทีมมานะคะ คณะทัวร์จาก เอฟ ซี จากหนองบุญมาก นครราชสีมานะคะ อ่า จาก เอฟ ซี จาก หนองบุญมากนะคะ นครราชสีมานะคะ ค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ อ่า ค่ะ อ่า สวยมากนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ สวยมาก ค่ะ
สองอย่างถ้าพร้อมก็โอเค
ค่ะ ค่ะ โอ้ ฝน ค่ะ ค่ะ <laughs>
เขาบัง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวโชคดีจะมาอีกนะคะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ป้าทิพย์ Channel ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะ
หวังว่าคงได้โชคนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้แน่นอนค่ะ ตามกันไปที่หลักกิโลต่อไปอีกนะคะ ค่ะ ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันที่หลักกิโลอีกนะคะ ค่ะ ป้าทิพย์ Channel ค่ะ ไปที่หลักกิโลอีกนะคะ ค่ะ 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 สวยมากนะคะ สวยมาก อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์กับป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นปราสาทเทวาลัยนะครับ ที่มีอายุกว่า
ไงไงเอาบนอ่ะไอช่องนั้น
ปราสาทเทวาลัยอายุพันปีนะคะ พันปีนะคะ อ่า เป็นพันพันปีค่ะ คงเป็นปราสาทขอมโบราณนะคะ ขอมโบราณค่ะ
ปราสาทของโบราณเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่ทิพย์เนาะ
ค่ะเป็น
สมัยวรมันที่เจ็ดอ่ะ
ค่ะ พระเจ้าวรมันที่เจ็ดค่ะ
โอเคไหมชัดเจนยัง
สมัย ค่ะ พระเจ้าวรมันที่เจ็ดค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ปูจ๋าปูจ๋า